โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มีแอปเกมหาเงินเข้า True Money Wallet จะเอามาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันในราชาดัมมี่นะครับ เป็นแอปเกมแนวเล่นไพ่ดัมมี่บนมือถือนะครับ ก็สำหรับแอปนี้เนี่ยสามารถที่จะถอนเงินเข้า wallet ได้ด้วยนะครับผม โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องลงทุนเลยนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่รู้จักแอปนี้ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นนะครับ ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับ สำหรับแอปนี้เนาะมันสามารถจะหาเงินได้ยังไงนะครับ อันนี้ก็หลังจากที่เพื่อนๆทำการล็อกอินเข้ามาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ลองกดเข้าไปดูตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นรูปอั่งเปาสีแดงๆตรงนี้นะครับ มันก็จะมีของรางวัลนะครับ ซึ่งของรางวัลก็จะมีเนี่ยมีบัตรทรูมีเตาย่างบาร์บีคิว มี iPhone 12 นะครับ นี่ก็สามารถมากดดูได้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับบัตรทรูก็มีคนแลกไปหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โดยเขาจะทำการรีเซ็ตให้ทุกๆเที่ยงคืน นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเก็บสะสม ซองอั่งเปาสีแดงนะครับ ครบ 5,000 ซอง เพื่อนๆก็มาแลกเป็นบัตรทรูได้นะครับ เป็นบัตรทรู50 บาทเนาะตรงนี้นะครับผม แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีเป็นสินค้าอื่นๆด้วยนะครับ แต่ว่ามันใช้ แต้มที่ค่อนข้างจะสูงเกินไปเนาะ ก็แนะนำเป็นบัตรทรูเนี่ยกำลังพอดีนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่นะครับ แล้วอยากจะได้เหรียญตรงนี้ฟรีๆนะครับ เพื่อเอาไปใช้ในการเล่นเกมไพ่ต่างๆเนาะ เพื่อนๆก็สามารถมากดตรงนี้ได้นะครับ กดตรงคำว่ารับค่าโทรฟรีนะครับ มันจะมีให้เพื่อนๆขูดรหัสเนาะ ก็พอขูดเสร็จปุ๊บมันก็จะมาหน้านี้เลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดไปที่ตรงนี้เนาะ นี่นะครับ ใส่รหัสเชิญชวนเพื่อรับ 50,000 เหรียญฟรีนะครับ นี่กดเข้ามาก็จะมีให้กรอกรหัสเนาะ ซึ่งตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้กรอกนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆเนาะ เอารหัสเชิญตรงนี้มาแบ่งปันกันด้วยนะครับผม ก็มาโพสต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอามากรอกให้ละกันนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เนี่ยเราสามารถลองกดถอนเงินดูได้นะครับ การถอนเงินเนี่ยเราจะต้องมีเหรียญสีทองทองตัวนี้นะครับ 50 เหรียญ 90 เหรียญ 150 เหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญตรงนี้เราจะหาได้ยังไงเนาะ ผมคิดว่าน่าจะหาได้จากการเชิญเพื่อนนะครับผม โดยการที่ เรามากดตรงคำว่าเชิญเพื่อนตรงนี้ แล้วก็นำลิงก์ไปเชิญเพื่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนหมวดหมู่ในการเชิญเพื่อนเนาะ แต่ถ้าใครที่ไม่ใช่สายเชิญเพื่อนนะครับ อยากจะเล่นเองเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถเล่นได้นะครับ โดยที่ถ้าคนไหนอยากจะเล่นเองเนี่ย เราก็จะต้องหานะครับ บัตรอั่งเปาสีแดงตรงนี้ให้ครบ 5,000 เนาะ โดยที่อั่งเปาตรงนี้จะหาได้ยังไงบ้างนะครับ ก็เพื่อนๆลองกดดูนะ เนี่ยมันจะมี เมนูให้กดเยอะมากเลยนะครับก็ลองไล่กดดูให้หมดทุกอันเลยเนาะเดี๋ยวผมจะมาลองกดให้ดูนะครับว่าแต่ละอันมันทำอะไรได้บ้าง โอเคอันนี้เป็นเหมือนการทำภารกิจ7วันนะครับซึ่งภารกิจตรงนี้นะครับถ้าทำครบ7วันได้เนี่ยเราก็จะได้รับบัตร True Money 50 บาทนะครับซึ่งตรงนี้ผมยังไม่แน่ใจนะว่ามันทำผ่านยากหรือเปล่าถ้าใครอยากจะลองก็ลองดูได้นะครับ แล้วก็ต่อไปอันนี้เป็นของขวัญ สมาชิกใหม่เนาะก็คือเติมเงิน20 บาทได้รับของตามนี้ได้รับคูปอง 2,000 ด้วยนะถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะนี่โอเค แล้วก็มีอะไรอีกบัตรสิทธิพิเศษตรงนี้ก็น่าจะเป็นเหมือน บัตร VIP นะครับก็รู้สึกเหมือนจะเป็น เสียเงินทั้งนั้นเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเราลองกดดูว่ามีอะไรที่ฟรีบ้าง โอเคตรงนี้นะครับเป็นศูนย์กิจกรรมเนาะก็สามารถที่จะมาดูวิดีโอเพื่อที่จะรับ ซองแดง30ได้นะครับแล้วก็เหรียญทองอีก 30K เนาะนี่เราก็กดดูวิดีโอตรงนี้ นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการผูกเบอร์เพื่อรับรางวัลนะครับก็จะได้รับ 10,000 ชิปหลังจากที่กรอกชื่อนามสกุลอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีการรีวิวแอปนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นการเช็คอิน นะครับเข้ามาเช็คอินเพื่อรับเหรียญฟรีได้นะครับนี่ มีหมุนวงล้อด้วยนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคแพ็กเกจล้มละลายหมดละนะครับทีนี้เหลือตรงข้างบนนะ ตรงข้างบนก็จะมี รับซองแดงตรงนี้กับกิฟมอนะเดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูกัน รับซองแดงตรงนี้ ก็จะเป็นเหมือนให้เรามา ทำภารกิจรายวันนะครับตรงนี้ก็ลองไป ไล่กดไล่ทำกันดูได้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายกิฟมอตรงนี้คืออะไรอ๋ออันนี้จะเป็นการแลกของรางวัลนะครับโอเคคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับแล้วด้านล่างตัวนี้ก็จะมีเป็นภารกิจให้ทำก็จะมีภารกิจ รายวันรายสัปดาห์อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับก็การทำภารกิจเราก็จะได้รับซองแดงด้วยทีนี้เดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นเกมกันดูสักหน่อยละกัน นะครับ เกมเนี่ยเราก็สังเกตง่ายๆเลยเนาะมันจะมี มุมขวาตรงเนี้ยนะครับเขาจะเขียนว่าได้คูปอง เราก็เลือกเล่นเฉพาะ2อันนี้นะครับอันอื่นเนี่ยมันจะเล่นแล้วมันไม่ได้คูปองนะครับผมก็จะเล่นเป็นไพ่แข่งแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรารอมันโหลดเกมสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคโหลดเสร็จแล้วไปเดี๋ยวเรากดเริ่มเข้าไปเล่นกันดูนะครับ โอเคหลังจากเข้ามาเราก็ต้องรอมันจับคู่หาห้องสักแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ได้ละ มาเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูสักตาแล้วกันเนาะซึ่งเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเรานะครับจะต้องทำการเล่นให้ชนะ5ครั้งนะครับนี่ตรงนี้เนาะก็หลังจากที่เราเล่นชนะครบ5ครั้งเนี่ย มันก็น่าจะได้ในส่วนของอั่งเปาสีแดงนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนแล้วกันนะครับ โอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับแอปราชาดัมมี่แอปนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะ หาเกมสักเกมหนึ่งนะครับที่เล่นแล้วได้เงินจริงแบบไม่ต้องลงทุนนะครับก็ลองดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นกันดูแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้มีซองอั่งเปา True Money Wallet 100 บาทนะครับจะมาแจกให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับโดยกติกาในการรับซองนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่เพื่อนๆนะครับดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของ CHOKUN Channel นะครับถ้าคลิปนี้มียอดการกดไลค์ถึง100 ไลค์นะครับผมก็จะนำลิงก์ซองอั่งเปาไปวางไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดของคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ